นี่
ใจนะไม่ขึ้นเลย ไม่มีชื่นใจเอ้ย ใจชื้นขึ้นมาในทันทีท่านผู้ชม
นี่ยังอยู่เนี่ย
อู้
นี่แหละ
ที่นู่นเดินไปไง
โอ้โห ได้มาเยอะหรอกแต่ว่าพอกินนะ เอามาเยอะมาก็ขี้เกียจทำครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ก็ออกหมายเหมือนเดิมเนาะวันอาทิตย์เนาะ
ครับผม
ช่วงนี้ก็เริ่มออกหมาย
เริ่มเริ่มมาบ่อยแล้ว
เริ่มมาบ่อยแล้ว
เริ่มมาหาผมมาบ่อยแล้ว
ใช่ใช่คือช่วงก่อนคือโอเนาะทำโอเนาะงานประจำเยอะนี่ก็งานประจำไม่ ไม่มีแล้วอ่ะ เลิกงานหมดทุกวันเราก็พากันออกเนาะหากินเนาะประหยัด ช่วยประหยัดค่ากับข้าวไปนะใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนี่ก็ หมายนี้ก็ เราก็ไม่ค่อยได้มาเลยนะ ไปแต่หมายนู้นหมายเก่านู่น
หมายนี้ไม่ค่อยได้มา ส่วนมากไปอีก
เออ
แต่เส้นเดียวกันนี่เลยนะ
เส้นเดียวกันครับผม
เส้นเดียวกันนี่เลย
ไปครับผมก็ฝากไลค์กดแชร์ด้วยครับอีสานใต้น้ำมัน Channel กับ อ่าพันธุ์เสด้วยครับผมไปครับ
นู่นนู่นนู่นหัว
เฮ้ยใส่เล็กอะ
อู้นี่เห็นไหม
โอ้โห
นี่นี่นี่ตรงนั้นนะจม
ใส่เว้นนะใส่เว้นท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
ใส่เนี่ย
พระเจ้าจอร์จ
โอ้โหเนี่ยฝั่งนู้นอะดูอะ
อู้นู่นนู่นนู่น
เป็นสายเว้นนะ
แต่แต่หวานไปหวานอุ้ยนั่น
อะไร
สายวิ่ง
โอ้ยสายใหญ่เลยนะ แต่ว่าเป็นไม้นะ เราก็ไม่อยากจะ ง่ายๆไม่อยากจะลงอ่ะ โดนไม้อ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
ดูเดินไป น้ำกระเพื่อม
เอานี่เลยวะ
ฮะ เอาตรงข้างหน้านั่นเลยไหม
แผลแรกเนี่ย
เออ
อุ้ย ที่ปลาปลาใหญ่จังหวะนั่นน่ะขึ้นปุ๊บอะ ปั๊บเอาแหแรกตัวนี้เลย
โอเคนะครับผมเลยครับ
เอาไว้
ตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะ หกโมงครึ่งนะท่านผู้ชม
นัดกันหกโมงมาหกโมงครึ่ง
สายตลอด อือ ฟังจากเสียง
เนี่ยอยู่ใต้สะพานเนี่ย
ใช่
ไซส์ใหญ่เนี่ย โอ้โห
อืม
ใส่เว้น
โน่นเลยเหรอ
ติดแล้วอ่ะโดนแล้ว นู่นไงเห็นไหม ใส่เล็กอะ โดดโดด
กระโดดสนั่นหวั่นไหว ไม่โดนหรอก โชคดีไปนั่นแหละ
โชคดีไป
ไม่ใช่อะไรนะ
ขี้เกียจปลด
ว่าไม่โดนหรอกเหมือนผมวันนั้นเลยนะเนี่ย
อืมเนี่ยใส่เนี่ย
เพียบ นู่นไปข้างในดีกว่าไปไปข้างในดีกว่าครับท่านผู้ชม
ไป ไปข้างในดีกว่า
ไป
ต้องมาตรงกลางวะ
เดินหวานตรงกลางก็ได้ โดนนะฮะโดนนะ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะโดนมันเนี่ยไม่แหกระตุกกระตุกอ่ะ
ไม่
โดนนะ
อืม เงียบ
อุ้ย เอาเขา มือสไนอยู่
สไนเปอร์เหรอ
ใช่
ไหน
นู่น ขวามือเรา ไปนู่นเลยดีกว่าเรา
ไหนวะไม่เห็นวะ
ในขวามืออยู่ไหนล่ะครับท่าน
ไหนอะอ๋อ หาคุณฝั่งนู้น หา
หัวจะปวดนะท่านผู้ชม
ขวามือก็อยู่ฝั่งนี้
ไป ไปเออนี่แหละนี่แหละเออ <laughs> นู่นฝั่งนู้นนะ
เยอะอะ
น้ำมึงปุ๊บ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 อะ เพียบอะ วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ
บรรยากาศดีคือว่าเมื่อคืนว่า จะมาแน่ๆฝนตก
ใช่
เงียบกิ๊บ
ตรงที่ครึ้มๆอย่างนี้หวานไม่โดนนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
อืม
เห็นแต่แบบครึ้มๆอย่างนี้ มีดึงมีอะไรบ้างไหม
ไม่มีเลย เงียบ
โอ้โห ใส่ไม่ได้ทำปลาหรอกหมอวันนี้
ง่ายๆมีคนสั่ง
นี่จะไม่ได้สักตัวนะท่านผู้ชม จะเล่นไป
โอ้โห เงียบกริบเลยวะ
เหมือนผมวันนั้นแล้ว โอเคครับไปเดี๋ยวไปตามลุ้นตามเชียร์พานดามกันต่อนะท่านผู้ชม ตอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่มแห้ง <laughs> ไปครับท่านผู้ชม ทีนี้ก็ พากันมาสัก ครึ่งทางได้นะท่านผู้ชมตอนนี้ สถานการณ์เป็นไงครับ แห้ง
ไม่ดีเลยไม่โดนสักตัวเลยอ่ะไม่ไม่กระทั่งใส่แว่นอ่ะ
ว่าใส่ แต่งตัวมาผิดหรือเปล่าเนี่ยมันเลยไม่โดนเนี่ย
เออ ไม่ทั้งใส่แว่นอ่ะวานตรงกลางก็แล้วข้างก็แล้วเนี่ย ไม่มีดึงเลยอ่ะ
มีไหม
เฮ้ย
ไม่มีเหรอ ติ๊กตักปักปักอะไรอย่างงี้เลยไม่มีเลย
ไม่มีเลย
โอ้โห ปลากระเบื้อง
เงียบ
ปลาเต็มคลองหวานไม่โดนได้ยังไงครับเนี่ย
โอ้โห
โอ้ท้อเลยแบบนี้ แต่มันก็มันเหมือนไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะวันนี้นะ
อืม
นี่นะเนี่ยท่านผู้ชมตรงนี้นะ นี่เออนะนะนะตรงนั้นอ่ะโอ้เพียบอ่ะนะปากมันอ่ะ ปุ๊บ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 อ่ะ
ปากเพียวแต่ว่าไม่โดนอ่ะ
ใช่ครับ เนี่ยไปโดนจริงๆครับผม
มันจะไปข้างในมั้งเหรอ
สงสัยต้องไปสุดข้างในอ่ะ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็เดินมาเป็นโลแล้วมั้งเนี่ย ได้กี่ตัวแล้วหมอ
ไม่ไม่ใช่ว่าปลานะ ดืน
ยังไม่สักตัวนะครับวันนี้
โอ้โห
โอ้โห งานเข้านิสัยจะงานเข้าอ่ะเนี่ย
ตรงไหนต้องได้ไปตลาดแน่ๆเลยอ่ะ
ดูทรงแล้วงานเข้าแน่วันนี้ ท่านผู้ชม ไม่เป็นไรเรายังมีอีก อีกไม้หนึ่งเนาะ
หมายหนึ่งน่าจะเป็นช่วงบ่ายอ่ะได้ไม่ได้ก็ช่วงบ่ายละ
ใช่ หรือถ้าช่วงเช้าเสี้ยนจัดก็ อาจจะเว็บเข้าไปนิดนึง
ไปนู่นนะคลองคลองนี้ลง
คลอง พานหักอ่ะ
อ๋อ อันก็พอได้อยู่อันนั้นอ่ะ อันนี้เงียบเลยนะไม่มีดึงเลยอ่ะ
เนี่ยเดินมาตั้งแต่นู้นนะท่านผู้ชมไม่ได้ใกล้ๆนะผมเป็นโลแล้วเนี่ยเป็นโลแล้ว
โล โลแล้วแหละ
ใช่ไหม
อืม
โอ้โห ปกติมันต้องมีตึกมีตักปักปักอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะ ขาวสะอาด
บอกเลยตามตรงเลย เอ้ย
ขาวสะอาดขาวสะอาด ปลาเยอะเนี่ยปลา
ไม่พลาด ไม่พลาดคืออะไรไม้
โอเคนะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเข้าไปลึกๆอีกหน่อยนะเพื่อจะได้ลุ้นมีแต้มบ้างไป
ส่งเงียบๆนะ ไม่ใช่เงียบเงียบกิ๊บ
เงียบมาก นี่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 ที่เด็ดเรา เด็ดเราฝั่งซ้ายมือเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหเต็มเลยนะท่านผู้ชมเนี่ย ขอบขอบไปฝั่งฝั่งนู้นเลยนะหมอ ขอบไปชายฝั่งอ่ะ วิ่งแล้ววิ่งแล้วครับวิ่งแล้วผ่านดำย่องไปแล้วนะย่องไปจังหวะนี้จังหวะนี้ทำยังไงซ้ายขวาหนึ่งสามสองหนึ่งอือหือผิดแผนอีกแล้วครับท่านผู้ชม ออกมาแล้วมั้ง้
โอ ย ว่าโดนนกอ่ะ
เนี่ยถ้าโซนนี้ถ้าเอาออกดีๆเนี่ยโอ้ย เดียวได้กลับบ้านเลยนะโอ้รอบนี้น่าจะ ออกมาแล้วมั้งอุ้ยโดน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 อุ้ยตั้งแต่เดินมาแล้วท่านผู้ชม อย่างนี้แหละเพิ่งโดน
โดนเราเนี่ย
ไปแล้วหมดแล้วมั้ง โดนไม้มาด้วยนะ
ติดไม้ด้วยอ่ะ
หลุดหมดแล้ว แล้วยังได้อยู่มั้ง โอ้หลุดหมดเลย
โอ้ย ดูเดียว
โอ้โห
โอ้โห
เดินมาเป็นกิโล หลุดหมดเลยเมื่อกี้นะ
อืม
โดนอยู่
ลองมาแก้มือไหม
หลุดหมดนะท่านผู้ชม มาแล้วนะครับผม
แต้มแรก น้ำตาจะไหล
ขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเอ้ยมันมาเด้อ เดี๋ยวเขาหาว่าโกหกอีก นี่ไม่มีสักตัว เนี่ยเพิ่งได้ตัวแรกจริง ไม่รู้จะแบ่งกันยังไงไม่รู้เนี่ย
หาคนละครึ่ง ใครจะเอาหัวใครจะเอาหางนะ
ถ้าคนที่เอาหัวไปจะหากินหมานะ ผมขอเอาตัวดีกว่า
หัวไม่มีเนื้อ
มีหลายแต้มอยู่ โดนไม้เนาะเสียดายนะ
อืม ไม่น่าโดนไม้เลย
กว่าจะ
กว่าจะได้เลยนะ
จะโอ้อยู่ข้างนอกอีก
อยู่โอ้อยู่ข้างนอกอีก
โอ้สวยแล้วตัวนี้
อยู่นอกอยู่นอกแหอีก
อยู่นอก โอ้
ตาย
เอาไปไม่เป็นไรครับผม พรานดำขอแก้ตัวนะ อุ้ยเพียบเลยหมอ อีกแล้วนะฮะท่านผู้ชม ลองอันนี้เลยไหมล่ะ
ลงไล่เลยว่ะ
ใช่ ติดอยู่ฝั่งโน้นนะ โดนไหม ตรงนี้ต่อมานี่มานี่อุ้ยโดนโดนโดน ซ้ายมือซ้ายมือ
นู่นนู่นฝั่งนู้นอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใส่ใหญ่เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใส่ใหญ่ใส่ใหญ่
ใส่ใหญ่
โอ้ my god โอ้ อยู่เปล่า เอออยู่อยู่
อยู่อยู่
โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมา
ควันเลยควันมา
เออใส่โบนะ นี่นะท่านผู้ชม
ใส่ใหญ่ปลาอยู่ข้างตลิ่งนะใส่ใหญ่อ่ะ
เริ่มมีรอยยิ้ม
ยิ้มแห้ง
ตอนแรกยังไง
ยิ้มแห้ง
ตอนนี้ตอนนี้เริ่มมีน้ำมีนวลใช่ไหม
ตัวเล็กเลยเนี่ย
เอาเก็บไม่ให้หมดไป
เก็บมาหมดเลย
เก็บหมดไป ไหนๆก็มาแล้วท่านผู้ชม ดูนี่ โอ้กว่าจะได้นะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะท่านผู้ชม คนบอกว่าบอกว่ามาปุ๊บ
โอ้เอ้าเอา
โอ้ยิงหายากๆอยู่ อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอีก
ไอ้ปลาอะไร ปลาดินคางดำแล้ว
ไม่ใช่ ต่างประเทศเนี่ยผสมพันธุ์นะมึงเนี่ย
อืม
เอาไป ใส่เล็กนะท่านผู้ชม เก็บให้หมดไหนๆก็ยังไม่ได้สักตัวแล้ว
หมด ใช่มันเลยพอทอดเลยอ่ะ
นะให้ทอดไป อยากโดนใช่ไหม จัดให้ทีเนี้ย
แล้วไซส์ใหญ่ก็ โอ้ย
ไม่ปกติจำปกติแต่เราเคยมาเราเดินมาขนาดนี้เราแบบกลับบ้านได้แล้วเนาะ
ใส่ได้เดี๋ยวกลับได้แล้ว อันนี้ กลับไงอะมือเปล่าดิเนี่ยตัวเดียวเอง
เออตัวเดียวเออได้แบ่งกันแล้วท่านผู้ชม
อ่ะเขาก็ไปฉุบนะขยาวหัวเอาหางอ่ะ
อืม เซโบ โชว์นะครับโชว์นะ โอ้โห
ใหญ่
เซโบนะท่านผู้ชม
เราต้องปล่อยแล้วใส่เล็กๆไม่เอ้ยใหญ่ๆไม่เล็กๆเอา
ไปยังมีโอกาสยังมีลุ้นพอได้ลุ้นนะอยู่ท่านผู้ชม พันดำก็ไปแล้วนะ พอได้ลุ้นนะท่านผู้ชม
หวานไม่ได้
ไปที่อื่นนะ ขวาไป
ที่ปลากระพง
ใช่เหรอ
เออ
โอ้ลูกมัน
โอ้ไม่ถึงว่ะ
โอ้ปล่อยมันไปเฮ้ยตัวเล็กนิดเดียว จะใจร้ายใจดำอะไรขนาดนั้น โหดเกิน
เฮ้ยมีสกิดไซพอได้อยู่นะเนี่ย สี่ขีดด้วยน่ะ
ถึงกับตัวสองนิ้วเอง
ตรงนี้ปลากระพงใช่ปะหน้าปลากระพง
ใช่ ปลาพงกันแหละ ลอยนอกมายังไงไม่รู้เนี่ย เหมือนนอกนอกไป อาจจะโดนก็เป็นได้
ไม่โดน
วันนี้มาแห้งๆนะท่านผู้ชมวันนี้ ไปครับผม
โดนอย่างเดียวคือโดนใจ
ไป ในคลองวานไม่ได้แล้วต้องเลาะคลองแล้วท่านผู้ชม
หวานไม่ได้ปะ ไม่ได้ปะ
ควบ มาได้
อืมมาจากเต็มเลย
อ้าว โอ้ยผิดอีกเอาข้างหน้านี่แหละหมอ เออนี่แหละครอบไปข้างบนเลย จัดไป เต็มคาราเบล หล่อจัง นู่น สายตาเอียงปะเนี่ย โอ้โห
ไม้ไง
จะไปกลัวไหม เนี่ยหลอดนี้น่าจะตกเข้าไปตกปลาได้เจ๋วเลยนะ
อืม
โดนไหมล่ะ
นี่น่าจะนะ
โอ้โหไม่ดึง
เงียบ
ไม่โดนนะฮะนะฮะ
โอ้ยหวานจนท้อเลย
ทำไปเล่นไปเดี๋ยวเนี่ย ไม่โดนเลยท่านผู้ชมวันนี้โอ้โหบรรยากาศแบบนี้ด้วย ไป ลุ้นจนเมื่อยอ่ะวันนี้ หวานก็เมื่อยลุ้นก็เมื่อยนี่ก็มาสุดแล้วเนาะ เอาตรงนี้เหรอ โอ้ยสวยงาม
พอ น่าจะได้หรอกน่าจะถอยกลับแล้วแหละ
โอ้โหมะขาม
เงียบ จะเงียบเงียบกิ๊บ
เงียบกริบเลย
ใช่ ถ้าโดนไปต่อถ้าไม่โดนก็บายบาย ไม่น่าจะนะ ทรงนี้แล้ว
น่าจะได้ถอย
ไม่ได้ถอยแล้วแหละ <laughs> โดนจริงด้วยอ่ะ
มันไม่
ไม่พลาดจริงๆไม้อ่ะ
ในใจนะท่านผู้ชม ก็ยังไงต่อวะเนี่ย
ไปคลองหรือเปล่า
ไปคลองหักอ่ะ
เออ
ไม่เห็นนะครับผมนะ ผมจะย้ายย้ายหมายนะท่านผู้ชม
ย้ายหมายย้ายหมาย
ครับเส้นนี้ก็น่าจะตรงพอแค่นี้ก่อน
อืม ขอคนนี้ก่อน
ไม่โดนนะท่านผู้ชม
ไม่โดน
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกไม้หนึ่งเนาะ
อืม
ไม้นั้นน่าจะอาจจะได้หรือไม่ได้ไม่รู้แหละลุ้นเอา
น่าจะดีดีกว่า ว่าน่าจะดีกว่านะ
ลุ้นเอาท่านผู้ชม ไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันที่นู่นเลยนะท่านผู้ชมโอเคครับไป
โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มา ของหนึ่งเนาะ ดำบอกว่าเจอตัวเจอตัว เจอแล้ว เจอตลาดชาย ตลาดตีนะครับ ตลาด นี่ไงเยอะกะปิแบบเก็บแล้ว
ไหนอะ ดูครับจะมีตัวเปล่า มันมีดึงอยู่มีดึงอยู่
เดี๋ยว
มีมีมี
นี่ได้ชื่นใจหน่อยไม่ขึ้นเลย
เนี่ย
ไม่ชื่นใจอุ้ย ใจชื้นขึ้นมาทันทีท่านผู้ชม
มีดึงอยู่เนี่ย
อู้
นี่แหละ
ที่นู่นเดินไปไง
โอ้โห
เดินไปหลายโลที่นี่แห่เดียวได้ได้เท่าที่นู่นเลย
แหเดียว ใช่ไง
โอ้แห่เดียวตัวเราเลยนะครับ
แหเดียวแหเดียว แหเดียว พอได้ทอดแล้วน่ะแหเดียวอ่ะ
ได้แล้วได้แบ่งกัน
อืม ตอนแรกคิดว่าจะแบ่งกันคนละครึ่ง
ได้แล้วท่านผู้ชม เนี่ยเดินที่นู่นเดินเป็นโลเนี่ย
อันนี้ก้าวเดียวเอง
ก้าวเดียว
พอได้อยู่นะไซส์น่ะ
ไปง่ายอยู่
ไซส์อยู่
เออ
แล้วเก็บหมดนะ
เก็บหมดแล้วตอนนี้ หน้าหน้ามืด
คือมัน มันได้น้อยด้วยไง เก็บเรียบ
ถูกถูกร้าย
ปกติเรา ไม่เอาไง อันนี้ไม่ได้เราต้องเอา
เอา ไม่เอา
เอาไปก่อน
ไม่เอาเราก็ไม่ได้ปล่อยนะท่านผู้ชมมัน
ไม่ได้
มันไม่ได้ปล่อยมันไม่รู้จะทำอะไรอ่ะเนาะมันเล็กเกินอ่ะนะท่านผู้ชม
อืม เล็กเกินไง
ไม่รู้จะเอาไปไหนนะ เราก็
ยิงไม่อยากปล่อยหรอกมันแพร่พันธุ์เยอะนะ
เราก็เลือกสายนี้หน่อยนะท่านผู้ชม
อืม แต่วันนี้มัน
หาไม่ไม่หมดหรอกนะท่านผู้ชมไม่
ไม่ ไม่ทันแล้วแหละ
มันไม่รู้จักหมดหรอกนะดูตรง
ตัวเล็กยังไข่เลยเนาะ
เอาเอาตัวนี้ไปมันขายไปเป็นพันแล้ว เนาะ
ใช่
ทางเดียวก็คือสูบน้ำออกจากคลอง หมดเลย
หมด
ขนาดสูบน้ำ
ยังไม่หมดเลย
ออกในวังยังไม่หมดเลยนะนี่ครับโอ้ได้ชอบแล้วท่านผู้ชมเอ้า
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
คันขาดแน่เลยนะ โอเคครับผมครับ ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ไม้ใช่ไหม <laughs> ตรงนั้นแหละไม้ใช่ไหม
ตรงนั้นแหละที่ได้ลงอ่ะ ถ้าลงปุ๊บเตะเลยนะเนี่ย
แตกใช่
จังหวะไม่โดนเลย ติดไหม
ที่กุ้งกุ้งขาวเนี่ยลอยอยู่นะฮะ ใช่ปะ
เออว่ะใช่ว่ะ เฮ้ยถ้าเหตุสองเซนเนาะ
ไม่เหลือ กุ้งขาวลอยนะ มีดึงอยู่เนี่ย
โอ้โห my god โอ้โหมองมอง มอง
โอ้ย
โดนโดนเฮ้ยโอ้โหตีแผลเปิดหมอฝั่งนี้ เอาละฮะท่านผู้ชม โอ้ยมาเลย
อ้าย
ไปถึงนู่นทำไม ใช่ไหม
อืม
ตรงนี้สองเห
โอ้สามเหเอง
เนี่ยตรงนี้สองท่านผู้ชมเนี่ย
สองเหเอง
แค่นี้ กี่เมตรนะ มาตรงนี้เป็นไง เดินเป็นโล
สุดยอดเลยอ่ะ
เดินจนท้ออ่ะดูเลยท่านผู้ชมดูดิ โอ้ใช้สวยเลยเนี่ย สามแหตรงนี้
สองเห
เราอาจจะไปต่อก็ได้ ไป มาลุ้นกันต่อเลยท่านผู้ชมหาการวางกันก่อน เราโดนไม้ก็ยังโดนปลาก็ยังดีหน่อย
ไอ้นั่นโดนไม้ไม่โดนปลา กูแต่ไม้อย่างเดียวอ่ะ
โอเค อ๋อเมืองฝั่งนู้นนะเมืองจีนเลย
ฮะ
ฝั่งนู้นอ่ะ
ทำไม
โอ้
มึงกินงงโทษทีครับมึงไม่ทัน
เอาท้อปะล่ะเมืองจีน
ท้อท้อท้อ
ท้อที่ดีต้องมาจากไหน
เมืองจีน
ใช่ อุ้ยมันเอ้ยมันพ่นไข่ครับหมอ
เออ
โอ้เนี่ยไข่มันนะท่านผู้ชมเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยเห็นไหมที่เราบอกว่าเอาข้างบนนี้ลงกันเนี่ย นี่ก็ให้การนำเขาฉายเดียวไปเลยนะท่านผู้ชม ฉายเดียวไปเลยฮะ
พอได้ทอดแล้วนะเอา
อุตส่าห์มาแบบไม่เปียกเลยเนี่ยอุ้ยจะเปียก ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแหละตัวนั้น
ดูงี้มาทางนี้ดีกว่าเนาะ
ไม่รู้เราถ้าเราไม่มาเราก็ไม่รู้หรอก ไม่ใช่เราไม่ไปเราก็ไม่รู้อีก
เดิน
ก็อยากไปตรงนู้นอีกมาตรงนี้ไม่โดนอยากไปตรงนู้น
ดูไปไปทางนู้นดีกว่าใช่ไหม
ไปเรื่อย ดูเสียงหน่อย เสียงถึง เรียก
เอาไปให้เมียนนะ เอาไปเมียนนะไม่เหลือแล้วทำเสร็จแล้วเนาะ
ทำเสร็จแล้ว ได้อยู่นะ ลุยลุยลุยมันหมานมันหมาน
วันสั้นแถวนี้แหละ
เลยไปเลย
ต้องหวั่นไกลหรอก
เป็นป่าไปไม่ได้ แต่ไม่รู้จะไปหรือเปล่าดูทรง ความความอยากมันบังเกิดนะ ใช่ไหม เฮ้ยกระโดดออกไปแล้วโดนอยู่หมอ โดนโดนโดน อืมเจ๋งแล้ว อืม โอ้โหไซโบ้ด้วยเนี่ย
ไม่ต้องหวั่นไปไกลเลยอะ
สวยเลยวันนี้สวยสวยนะท่านผู้ชม
สามแหโดนสามแหเลยอะ
แน่นอนจริงๆยอดเลย โดนทุกแผล ตีจอดทักทายนะท่านผู้ชม
เอฟ ซี เอฟ ซี จอดดูทำอะไรกันวะ
จะบอกว่าเอาปลาไหมไม่ได้น้อยเกินไม่กล้าบอก
ไปไหนละ
ใช่ไหม
เอาเปล่าเอาไปเลย ตัดหัวตัดหัว ทอดกรอบ
เนี่ยคือเนี่ยไซส์เราต้องการประมาณนี้นะ
ใช่
ใหญ่เลย
ใส่ใหญ่นะ
สามนิ้วเนี่ยเนี่ย
เนี่ยใส่เนี่ยใช่ไหม
ใช่ไซส์นี้ แต่ก่อนนี่เรามานี่ไซส์หลักแล้วเนี่ยไซส์นี้เนาะ
ใช่
โตไม่ทันเลยผมว่าคนหาเยอะจัด เนี่ยส่วนมากไซส์เนี่ยเยอะครับจูม
ใส่ใส่เนี่ยคือเราไม่เอานะ แต่เราก็ไม่ว่าไม่ได้ก็เราก็ไปปล่อย
เยอะไหม
เอาหมด
ฝากพี่ๆน้องๆไปนะครับผม
ฝาก เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี ก็ร้องขออยากกินปลาทอด
เนี่ยปกติเราส่วนมากเราจะเน้น
นี่จะเอาไซเนี่ย
ไซส์นี่เลยนะครับผม
เนี่ย จะเอาไซเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
นี่นึ่งนึ่งได้แล้วนะ
ใช่ หนึ่งทำใจน้ำจีน
เนื้อเยอะนะครับโยม
เนื้อเยอะ เนื้อเยอะเนื้อเยอะกับปลาเนี่ยปลาประเทศอ่ะปลาประเทศไม่ค่อยมีเนื้อ แต่ว่าความอร่อยอ่ะปลาประเทศอร่อยนะตากแดดอ่ะท้ายแล้ว
ไปครับ
ไปทับ
มาแล้วกลับบ้านดีกว่าพอถ่ายแล้วเร่งว่าจะแห้ง เกือบหลับแต่กลับมาได้แล้ววันนี้ มาได้สะพานนี้แหละพี่โยม ผ่านโน้นของโน้นไม่ได้นะครับ
ไม่ได้เลย ได้แค่ไม่กี่ตัว
ได้ ได้แค่นี้ เดี๋ยววันที่เก้าเอง แปดตัวก็เก้าคนละเก้า ดูเก๋าดิ
ไม่โดน ไปไปกลับบ้าน สวัสดีครับผมก็มาสู่ผลงานนะวันนี้เนาะ <laughs> คิดว่าจะไม่ได้นะ
ได้ครับ เกือบหลับแล้ว
โอ้โหแต่ว่ามันก็พอได้อยู่นะ
ใช่
พอได้อยู่ ได้มาเยอะหรอกแต่ว่าพอกินนะ เอามาเยอะมาก็ขี้เกียจทำครับผม <laughs> โอ้ยแล้วก็เก็บผลไม้ป่ามาด้วยครับเนี่ย
ได้ผลไม้ป่าอีกโอ้โห
เมื่อเช้าเนี่ยไปเก็บมาผลไม้ป่า
แน่นอนจริงๆไปหวานตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปตามด้วย ได้ผลไม้แบบนี้มาด้วย
<laughs> เก็บผล
ไม่ได้ที่เป็นน้ำหนามมาล่ะ
ใช่อยู่ในน้ำน้ำนะผลไม้ป่านะเนี่ยนี่ พอได้อยู่นะไซส์แบบ สวยๆไซส์เล็กๆนะครับพอได้ทอดนะ
ใช่
ตอนแรกคิดว่าคิดได้ <laughs> คิดได้ยังไงคนละครึ่งอยู่ไหม
ใช่ ไม่โดนเลยนะตอนนี้เราไปนะโอ้โห
ไม่โดนไม่โดนมาโดนอยู่สุดท้ายเนี่ย
เดือดไม้ที่สอง
สามสี่แหเนี่ยอ่าไม้สองอ่ะสามสี่แหเนี่ยคือพอได้อยู่อันนั้นได้กี่ตัว ห้าตัวถึงเปล่าไม่ถึงห้าตัว
ใช่ ถึงถึงอยู่
ห้าตัวเนาะ
ห้าหกตัวนี่
ตัวเล็ก
ตัวตัวเล็กอะ ตัวสามนิ้วอะ
โอ้ โอเคพอได้ทอดนะครับผม
ใช่
ก็ ฝากผลงานด้วยพวกเราสองคนด้วยนะครับ เอ่ออีสานใต้นะวัน Channel กับพนักงานด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับที่สำคัญคืออย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อ ชมคลิปใหม่ๆของเราสองคนนะครับผมไปครับ สัมปา
ทำปลา น้อยๆทำง่ายทำสบาย
ทำง่าย
ไม่ต้องเกี่ยงกันนะ แค่นี้ก็ไม่ปวดหลังปกติเป็นไงร้องนะครับผม
โอ้ ร้อง ปวดหลังครับผม
โอเคครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเจอกัน
ไปครับผม
อี พี หน้าเนาะ
ครับผม
พาไปลุยที่ไหนครับฝากติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม
ฝากติดตามด้วย
สวัสดีครับ